โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
คือต้องบอกว่าครูอ้อมเองมี pain point ของตัวเองถึงมากลายมาเป็นครู เป็นครูอาสานะคะ เป็นครูอาสาสอนเต้น อยากให้เล่าแบ่งปัน เพราะว่ามันคือเกี่ยวข้องกับสุขภาพเหมือนกันอ่ะครูอ้อมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้มากลายเป็นครูอาสาสอนเต้นคืออะไรคะ
อ้อมมาเริ่มมาออกกำลังกายด้วยการที่อ้อมเป็นเอ่อมองไม่เห็นเป็นสิบห้านาทีแล้วอ้อมกลัวตาบอดนะคะเบาหวานขึ้นตา
อืม
แล้วมันไม่มีอาการบอกไม่มีอาการเตือนอ้อมเลยอ้อมก็เอ่อไปออกกำลังกายเสร็จแล้วพอไปออกกำลังกายเนี่ย ของอ้อมเนี่ยอ้อมจะมีทั้งเบาหวานความดันนะคะ
มาครบ
มาครบเลย
แพ็กเกจ
แล้วนอนไม่ค่อยหลับค่ะตอนไปออกกำลังกายครั้งแรกเลยเนี่ยรู้สึกสดชื่น
อืม
รู้สึกว่าตัวเองไม่หน้ามืดไม่เวียนหัวนะคะแล้วก็นอนหลับสนิททีเนี้ยอ้อมก็ไปออกกำลังกายสามปี
ค่ะ ค่ะ
สามปีข้อเข่าเสื่อมค่ะ เนื่องจากว่ามันมาก
<chuckles> อ๋อค่ะ
สนุกมากนะคะกับการที่ไปเล่นแอโรบิกเวลาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเอออ้อมขึ้นลงบันไดไม่ได้อ้อมนั่งพับเพียบไม่ได้เวลาไปไหว้พระอ้อมต้องนั่งตรงบันไดอะค่ะเพื่อที่จะได้
อืม อืม อาอา
ผ่อนขาแล้วอ้อมก็มาเจอในเอ่อ Google ค่ะเขาบอกว่าการเล่นฮูลาฮูป
ค่ะ ค่ะ
เป็นการที่จะทำให้ คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนั้นแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
อ่างั้นอ้อมก็เลยมาเล่นฮูลาฮูปแล้วอ้อมก็ยังห่วงหลังอ้อมอีกว่าเอ้ย
เออ
บางคนก็พูดว่าระวังกระดูกหลังนะงั้นอ้อมก็ไปอบรมอย่าโครงการอย่าทำร้ายกระดูกของฉัน
ค่ะ
นะคะ
อืม
งั้นเราก็จะรู้ว่าวิธีไหนท่าไหนที่เราควรจะยืนจะทำจะขยับบ่อยๆเพื่อบริหารกระดูกของเราให้แข็งแรงกระดูกของเราหรือการเจ็บป่วยของเราเนี่ยบางทีไม่ได้เกิดจากโรคนะคะมันเกิดจากพฤติกรรมของเรา
อืม อืม ของเราใช่เราเคยชินค่ะ
นะคะเคยชินค่ะไม่ว่าจะเป็นไหล่ลู่ข้างหนึ่งหรือการที่เดินกระเพกไปข้างเดียวเพราะว่าเราใช้ขาข้างเดียวกล้ามเนื้อข้างเดียวงั้นในส่วนพวกนี้เราจะต้องเตือนตัวเองเสมอไม่ใช่ว่าสวยตอนเฉพาะตอนที่กล้องมา
ค่ะ อืมอืม อาอา
พอกล้องมาปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันหมดเลยให้เรานึกเสมอว่ากล้องจับเราอยู่ตลอดเวลา
แล้วมาเป็น Line Dance ได้ยังไงอะคะ
อ่างั้นเอ่อ
จากฮูลาฮูป
ก็จะมีสมาชิกหลายคนไม่ชอบเล่นฮูลาฮูป แต่ชอบที่จะ
อ๋อ
ขยับร่างกายชอบเต้นพอมาเล่นฮูลาฮูปปุ๊บมันจะต้องมีการวอร์มกล้ามเนื้อก่อน
ค่ะ อา
ในการเล่นการวอร์มกล้ามเนื้อของอ้อมเนี่ยพอวอร์มก็คือการจัดระเบียบของร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
การวอร์มของอ้อมไปไปมามาปุ๊บก็กลายเป็น
ท่าเต้นไป
การเต้นเบาๆการเต้นเบาๆการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการก้าว
อา
ก้าวชิดก้าวชิดเราเอา step ของแอโรบิก นะคะซึ่งมันมันจะมีความกระฉับกระเฉง
ค่ะ
มา มาช่วย
แต่ท่าง่าย
มาช่วย
ท่าง่ายขึ้น
นะคะแล้วก็เอาจังหวะของหรือความสง่างามของลีลา
โอ
นะคะมาผสมผสานกันนะคะงั้นในส่วนตรงนี้ไม่มีคู่ก็ไม่ต้อง
้ผสมลีลาศ เราเล่นเป็นหมู่คณะ
นะคะ โอ้ยิ่งดีใหญ่เลย
<laughs> ได้เลย
นะคะก็ก็ได้ทั้งหมู่คณะแล้วก็ได้ทั้งเป็นคู่ด้วยนะคะช่องว่างพวกนี้อ้อมเจอมาหมดงั้นในแล้วก็อ้อมใช้ระยะเวลานานในการที่อ้อมอยู่ในสวนนะคะใครใครอยากเต้นอ่าเริ่มมาอ้อมก็จะบอกว่าแปดโมงเช้าอ้อมวอร์มนะการวอร์ม
อ่า ค่ะ สวนนี่คือสวนหลวงนะไม่ได้สวนที่บ้านนะคะสวนหลวง
สวนหลวง <laughs> สวนหลวงรเก้าค่ะสวนหลวงรเก้านะคะก็
สวนหลวงรเก้าค่ะก็คือกลายเป็นครูอาสาสอนเต้น Line Dance ที่สวนหลวงรเก้าอ่าทุกเช้า
ค่ะก็จะมี ตอนแรกอ้อมก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาสนใจเขาก็บอกครูอ้อมเริ่มวอร์มตอนกี่โมงเราก็เลยบอกว่าแปดโมงเช้าร้องเพลงชาติจบปุ๊บแล้วเรามาเจอกันงั้นเราก็ค่อยๆเริ่มจากการที่ขยับขยับร่างกายก่อนงั้น
ค่ะ
จากที่อ้อมข้อเข่าเสื่อมงั้นอ้อมจะวอร์มขาวอร์มเข่ามากเลยนะคะอาจจะเป็นที่ด้วยว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยจากคนที่มีรูปร่างท้วมๆแล้วคนเห็นเราตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้เราตัวเล็กลง
เออ ผอมลงเรื่อยๆอ่า
เราแข็งแรงขึ้นนะคะ
พร้อมไหมคะอยากลองเต้นไหมคะถ้าพร้อมแล้วเอายังไงดีคะครูอ้อมเต้นที่ไหนดีคะไปยังไงต้องเริ่มยังไง
เอ่อ ห้องนู้นได้ค่ะห้องนู้น
อ่ะเราต้องเราวางของไว้ที่นี่
ค่ะ
แล้วไปเข้าแถวห้องนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยเราแค่ว่าเราขยับ นะคะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ได้ขยับขา นะคะอย่างที่อ้อมบอกขยับขาไปข้างหน้าถ้าไขว้ไม่ได้ถ้าไขว้ไม่ได้ชี้ไปด้านข้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขาที่ก้าวแตะไปข้างหน้าเนี่ยสั้นหรือยาวก็แล้วแต่จังหวะของเพลงนะคะถ้าสมมุติว่าเพลงเร็วๆเราก็ย่ำ สั้นๆเตี้ยๆอย่าไปสูงเพราะว่ามันจะกลับมาไม่ทันนะคะงั้นก็คือย่ำเบาๆเบาๆอีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่อ้อมบอกว่าอย่าลงเต็มฝ่าเท้าเพราะมันจะเกิดการกระแทก นะคะเกิดการกระแทกยิ่งยิ่งเล่นเท่าไหร่มันก็ยิ่งกระแทกกระแทกถ้างั้นเนี่ยรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะคะรองเท้ามันจะช่วยซอฟเราได้นะคะพอขยับแล้วเนี่ยร่างกายมันรู้สึกความร้อนมันขึ้นเนี่ยอารมณ์การออกกำลังกายมันจะมีมากขึ้นด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันห่อหุ้มข้อเท้าของเราได้ดีนะคะรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะคะกับการที่เราจะมีการยืดเหยียดหรือการเต้น ต่างๆนะคะงั้น ขาเข่าของเราไปแล้วเขย่งปลายเท้าแล้วอ่าทีนี้การเขย่งนะคะอยู่บ้านถ้าเรา ถ้าเรานั่งนานเกินไปเวลาเราจะจะเขย่งปลายเท้าเนี่ยเราเกาะหาที่เกาะก็ได้นะคะเกาะแล้วก็ยืนเนี่ยยืนด้วยนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง ไม่ยืนด้วยนิ้วก้อยนิ้วนาง นิ้วกลางอ่ะลองเขย่งใหม่ค่ะตอนเขย่งให้ให้อยู่น้ำหนักเนี่ยไปอยู่ที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางทั้งสองอันนะคะอ่านะคะอันนี้อันนี้ฝากกลับไปว่าเวลาเราเขย่งเนี่ยเราจะเขย่งแบบใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางหายใจลึกๆเขมวหน้าท้องยืดเชิดตัวขึ้น ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับด้วยนะ เอียงนิดนึงแล้วตอนนี้ขาเหมือนเดิม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอียงไปด้านข้างขาเหมือนเดิมความร้อนเล่นมาแล้วอ่ะตีเข่ากันหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ก็จะมีทั้งคนที่ได้คนที่คล่องคนที่งงคนที่มองครูอ้อมในกระจก นะคะไม่ได้เรียนกับครูอ้อมตรงนี้นะแต่เรียนกับครูอ้อมในกระจกค่ะขาก็เลยตีกันนะคะคืออย่างที่อ้อมบอกค่ะไม่ต้องไปลอกเพื่อนให้จำที่หนึ่งถ้าเราหลุดปุ๊บเราเราเราฟังปากของเราว่าปากของเรากับขาของเราเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมนะคะแล้วหนึ่งของอ้อมกับหนึ่งของคุณเนี่ยตรงกันไหมนะคะบางคนยังค่อมจังหวะเออเวลาเราเล่นไปเองแล้วเราใช้เสียงของเราไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราหายใจทางปากไปด้วยมันจะหายเหนื่อยนะแล้วก็ฝึกปอดความแข็งแรงของเราไปด้วยนะคะงั้นในในส่วนที่อ้อมเคยเคยเล่นกันมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการฝึกเหมาะกับผู้สูงอายุเหมาะกับคุณตาคุณยายเอาไปสอนหลาน นะคะให้หลานหัดทำบางทีหลานก็ทำไม่ค่อยได้เราก็ชอบก็สอนเขานะคะมันก็เป็นการที่หรือเราจะไปสอนคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะคะสอนคุณพ่อคุณแม่การใช้เปลี่ยนจากขาเป็นมือก็ได้พอสามปุ๊บก็แตะ พอเจ็ดก็ก็แตะซ้ายอ่าอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถที่จะเอาไปเล่นได้เพลงนี้สามารถเล่นได้ทั้งทุกจังหวะเลยนะทุกจังหวะสามารถที่จะจะดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหน้าถอยหลังนะคะไม่ต้องย่ำอยู่กับที่จะจะเห็นว่าบางคนก็เริ่ม เอ่อ ใช้วิธีการสามแทนที่จะแตะไปข้างหน้าเราก็ใช้แบบแอโรบิกเลยนะคะของเรา อันนี้ก็คือเราไว้ออกกำลังกาย ของเราพยายามใช้แขนแขนกับขาไปไปไปทางเดียวกัน นะคะการใช้แขนก็จะช่วยได้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโอเคมาผ่อนคลายแขนกันนิดนึงห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำบ่อยๆได้นะคะจะทำให้ช่วง บริเวณสะโพกก้นของเราเนี่ยที่เรานั่งนานๆยืนนานๆเป็นการผ่อนคลายไปด้วยนะคะเพลงนี้สามารถเล่นได้ทั้งทุกจังหวะเลยนะ ทุกจังหวะสามารถที่จะจะดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหน้าถอยหลังนะคะไม่ต้องย่ำอยู่กับที่มันมีสามจังหวะจังหวะที่หนึ่ง สอง สามอ้อมจะงดสองไปเลยนะอ้อมจะไปที่จังหวะที่สามเลย นะคะลองดูเนาะดูห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 หก เจ็ด แปด
นี่คือบางส่วนของกิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะคะสำหรับกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ สิบแปด ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Senera Senior Wellness ที่สนับสนุนสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะส่งทีมให้คำปรึกษาทางการเงินการลงทุนการออมมาให้กับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทาง ซี พี แรม นะคะที่สนับสนุนอาหารอร่อยๆสุขภาพดีมาให้กับแฟนๆรายการด้วยและนี่คือรายการชีวิตชีวาในสัปดาห์นี้นะคะถ้าเกิดอยากติดตามกิจกรรมของเราในครั้งต่อไปต้องห้ามพลาดว่าเราจะไปจัดกิจกรรมที่ไหนบ้างวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า มะเร็งต่อมลูกหมาก มีสัญญาณเตือนและวิธีป้องกันอย่างไร ห้ามพลาดนะคะ